ไปตีสวนแล้วยกขึ้นมาแล้วใส่ขาคืนเหมือนกันโอ้โห โอเคครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปครับไม้เมื่อกี้เนี่ยทางด้านทีมของกมสี่ได้แต่ไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่น แล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนฮะเดี๋ยวก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับที่ทำให้เพจเปตองชาติไทยเนี่ยมาถ่ายทอดสดในการแข่งขันในครั้งนี้ได้ครับแล้วก็จัดงานยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะก่อนอื่นครับขอขอบคุณครับประธานหนูแม่กลองครับที่เชิญเพจเปตองชาติไทยนะครับมาถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้ฮะขอขอบคุณครับคุณสมศักดิ์ศิริธรรมครับผมที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามครับขอขอบคุณพลตำรวจตรีครับประ ประชัยนะครับใจหาญสุกิจนะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรสงครามครับขอบคุณประธานหนูครับขอขอบคุณนะครับผมกำนันไหลขอบคุณเฮียวัดครับผม พี ดับเบิลยู นะครับขอขอบคุณบริษัท ลุดโอลานจำกัดนะครับขอขอบคุณรัฐวิทย์ขนส่งครับขอบคุณเสี่ยหมีเอ็กซ์เซเดียมครับขอบคุณครับผมเสี่ยหน่อง ดับเบิลยู เค ครับขอบคุณป่าชูอับสำชันนะครับผมนะก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านเลยฮะที่ ทำให้มีกิจกรรมดีๆในครั้งนี้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เพจเปตองชาติไทยเนี่ยมาถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้ให้ทุกคนทั่วโลกได้ดูได้ชมกันนะ เอาครับเรามาดูในสนามกันต่อครับ เดิมสุพรรณบุรีตีติดคืนครับโอ้โห หลังจากขอบคุณสปอนเซอร์ฮะในสนามนี่ดุเดือดกันแบบ ใส่กันคนละเม็ด เลยฮะนะ เอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ทางด้านทีมของประธานหนูฮะ ส่งมือขึ้นนะไปขึ้นคุมโซนก่อนครับคุ้มนคร เข้าวงมาครับ จบครับ โอ้โหใบนี้ขึ้นคุมโซนได้ดีฮะ เปลี่ยนไปครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปแต่ทางด้านทีมของกมสี่ไม่สนใจครับ ส่งมือตีเข้ามัดตีแล้วติดด้วยครับผมโอ้โหเดิมสุพรรณ ลูกนี้กดคาไปครับ ดูครับยกขึ้นมาแล้วใส่คาโอ้โหเปลี่ยนยากด้วยครับอย่างนี้ ต้องมาดูครับผมทางด้านทีมประธานหนูไม่สนใจส่งราชตะคำดีทีสุโขทัยมือตีของทีมเนี่ย ไปตีสวนแล้วยกขึ้นมาแล้วใส่ขาคืนเหมือนกันโอ้โห เอาดีครับผมคนละดอกคนละเม็ดครับเสร็จทุกใบ โอ้โห มันจริงครับผมในรอบชิงชนะเลิศนะครับทางด้านทีมของกมสี่ไม่สนใจลูกนี้ก็ตีโดนไปเหมือนกันแต่ขยายโซนไปนะฮะ โอ้โหรอบชิงชนะเลิศในการ แข่งขันชิงถ้วยพระราชทานครับแม่กลองโอเพ่นครั้งที่สามสิบนี่คู่ชิงนี่โอ้โห ถือว่า สุดๆครับทุกคน เอาครับรัชตะคำดีไม่สนใจครับถึงโซนจะห่างไกลแต่ลูกนี้จะตีเหมือนกัน จุกขึ้นมาแล้วใส่คาอีกใบหนึ่งแล้วเก็บสองแต้มในสนามให้กับทีมประธานหนูไปครับใบนี้ โอ้โหไม่ขึ้นกันแล้วครับในรอบชิงชนะเลิศ อืออยู่ตรงไหนก็โดนโฟลกแม่กองครับดับขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับเดือดร้อนยันคุ้มนครมือขึ้นของประธานหนู ลูกนี้คุ้มนครเดินไปที่วงตีโดนรับสองตีติดรับสามแต่ละพลาดมาเสียหนึ่งนะฮะ เอาครับเข้าวงมาลูกนี้คุ้มนครเป็นมือขึ้นของทีมแต่จะตีใบนี้จุกขึ้นมาแล้วใส่เต็มใบเหมือนกันสะกิดไปแต่ก็เปลี่ยน เอาครับถือว่าตีได้ดีครับสำหรับคุ้มนครลูกนี้นะ จกมาครับตึ้ง ไม่รู้ว่าได้กี่แต้มนะครับโฟลกแม่กลองไม่สนใจลูกนี้เข้าวงมาใหม่แล้ว drop ขึ้นมาคุมโซนอีกหนึ่งใบแล้วลูกนี้ โอ้โหแม้จะ drop ขึ้นมาจุดตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตุ้มปัดตุ้มเปไปแต่ก็ยังเปลี่ยนเหมือนกันเอาครับเรามาดูฮะ ทางด้าน ประธานหนูตีโดนรับ ดูแล้วน่าจะตีโดนรับสองตีติดรับสามหรือเปล่าไม่รู้ฮะ เข้าวงมา คุ้มนครลูกนี้ตีโดนเต็มใบครับผมโอ้โหแต่ไปช็อตลูกบนหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันโยกขึ้นมาแล้วเต็มใบไปฮะ